คุณผู้ชมค่ะยินดีกับน้องโตเกียวด้วยละกันค่ะโตเกียวลูกแม่แพรวพราวกับบอสบิ๊กค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะทางคุณแพรวพราวค่ะได้จัดงานวันเกิดให้ลูกชายค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหงานนี้นะคะมอบของขวัญชิ้นโตรถใหญ่ๆโบแดงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะไม่คิดว่าบอสแพรวจะกล้าให้ของขวัญน้องโตเกียวเยอะขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะคะไว้เวลาเดินทางนะคะคุณผู้ชมค่ะให้น้องโตเกียวได้นั่งสบายๆด้วยค่ะกับน้องนาริตาค่ะพี่น้องค่ะเวลาเดินทางไกลๆหรือเวลาไหนที่ได้ไปออกคอนเสิร์ตกับแม่นะคะหรือว่าไปเที่ยวนะคะก็ได้มีรถตู้นะคะคุณผู้ชมค่ะได้พาลูกๆไปนะคะพี่น้องค่ะเพื่อความสะดวกสบายนะคะคนเป็นแม่ทำได้ทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะเพิ่งเป็นวันเกิดของน้องโตเกียวใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางบอสแพรวเนี่ยก็ได้จัดงานวันเกิดให้น้องโตเกียวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าน่ารักมากๆมอบของขวัญชิ้นใหญ่ๆนะคะงานนี้ก็มีหลายๆคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีในงานด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นภาพความน่ารักความอบอุ่นนะคะคุณผู้ชมค่ะในภาพบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะแล้วนี่นะคะของขวัญน้องโตเกียวนะคะเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีบ้านฮักน้องเพลงนะคะบ้านฮักหนุ่มนลทนะคะคุณผู้ชมค่ะแม่แอนนี่อเมริกาพี่สีป้ากุ้งพี่กุ้งนพกรพี่ภูพี่หนิงนะคะแล้วก็มีบ้านฮักแม่นาริตะโตเกียวนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีพี่ดาวพี่ก้อยพี่แป้งแม่ระ แม่พิสอเมริกานะคะแม่น้อยพี่ขวัญป้าอังพี่เปา พี่หนิงพี่ตาลแม่อรไทยพี่สุชัชยา พี่บานพี่ปราณีพี่ไหล พี่ไผ่สี แม่เจี๊ยบนอร์เวย์พี่นุชไม่ประสงค์ออกนามก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมขารวมหลักหมื่นเลยทีเดียว ไม่ประสงค์ออกนามนี่ก็เยอะเหมือนกันละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ ก็จะมีขอบคุณนะคะบ้านฮักของคุณแพรวพราวอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีป้าปุ้มนะคะคุณยายอ้วนป้าอ้อนป้าดาป้าหมวยป้าเมป้าวันเพ็ญป้าเป๋าป้าไก่คุณยายวันป้าดาไงป้านิดคุณยายรินป้าติ๊กนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เนาะค่ะที่เป็นของขวัญนะคะที่มอบให้น้องโตเกียวค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ให้น้องโตเกียวจาก FC คุณสำริกแสนเสน่ห์นะคะบัตรฟรี3ใบจากแม่สมบัติชมพูราชค่ะให้น้องโตเกียวอีกนะคะก็จะมี FC แม่ถมนะคะคุณผู้ชมค่ะ FC แม่บุญถมนะคะ แล้วก็มีไม่ประสงค์ออกนามอีกนะคะ แล้วก็มีเฟสเมริตะนะคะคุณผู้ชมค่ะ เฟสเมริตะนะคะ ร่วมทำบุญลงทานในวันเกิดน้องโตเกียวนะคะ ก็จะมี FC ป้าอุไรไพรศรีนะคะคุณผู้ชมค่ะทางคุณแพรพราวก็บอกว่าขอบคุณที่รักและเมตตาน้องโตเกียวนะครับนี่นะคะ ของขวัญน้องโตเกียวได้เยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ หมอลำหน่อยในอนาคตเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้โห แฟนคลับก็น่ารัก support คุณแพรวพราวแล้วก็น้องโตเกียวเสมอค่ะคุณผู้ชมค่ะ ล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะทางบอสแพลวก็พาลูกๆนะคะ ได้ไปนั่งรถตู้คันใหม่นะคะ แล้วก็ชมการ์ตูนไปด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า happy มากๆนะคะสำหรับบอสแพลวนะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับก็ได้ไปแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็แบบว่ายินดีกับน้องโตเกียวนะคะ พี่น้องคะที่ได้ของขวัญชิ้นโบแดงนะคะจากบอสแพลวค่ะคุณผู้ชม โดยบอกว่าโตเกียวขับเองเลยบอว่าสันว่า เห็นบ่ล่ะแม่เขาซื้อมาเพื่อครอบครัวนั่งสบายทั้งพวกพี่ๆเขานี่นะคะ ลูกแม่แพรวพ่อบิ๊กชีวิตดีมากๆจ้า สิ่งไหนที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำเลยค่ะแม่แพรวพี่นาริตะน้องโตเกียว เพราะความสุขของเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครค่ะ เหมาะสมกับครอบครัวที่น่ารักมากๆ ขับขี่ปลอดภัยค้ำคูณเงินล้านมีแต่โชคลาภวาสนานะคะ เสี่ยโตเกียวนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ สบายเลยงานนี้ใส่คาร์ซีทได้สบายสบายเด็กๆก็มีการ์ตูน ไม่งอแงตลอดทางแน่นอน ยินดีกับความสำเร็จอีกอย่างของคุณแพรวพราวด้วยนะ และนี่นะคะจะคงเป็นแม่และยังคิดหาความสบายให้ลูกๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าเป็นแม่คนนะคะเฮ็ดได้สุอย่างอีหลีค่ะพี่น้องค่ะสุดยอดจริงๆเลยนะคะสำหรับบอสแพรวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แฟนคลับท่านนี้นะคะ ก็บอกว่าสุดท้ายแล้วคนที่ไม่ชอบเราเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดี ที่ทำมาหากินต่อไปแม่แพรวพราวจงใช้ชีวิตให้มีความสุข มีครอบครัวแม่ลูกลุงป้าตายายที่รักกัน มีลูกน้องที่น่ารักและเคารพประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เวลาและเหตุการณ์มันจะช่วยคัดคนที่จริงใจกับเราด้วย อย่าไปเสียดายกับคนที่ไม่เห็นค่า เรามีลูกเป็นทรัพย์สมบัติล้ำค่าที่สุดแล้ว ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ นี่เป็นความคิดเห็นจากแฟนคลับเนาะค่ะพี่น้องคะ ต่างคนก็แบบว่า เผื่อได้เห็นภาพบรรยากาศนะคะที่สองคนนะคะ ก็คือบอสบิ๊กกับบอสแพ้วกลับมาหากันนั่นเองค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับยังบอกอีกว่าความสุขไม่ต้องหาซื้อ เราทำขึ้นมาเองได้ค่ะเงินความสุขไม่ต้องซื้อหาเราต้องทำขึ้นมาเองค่ะ เงินทองเยอะไป ก็เจอคนที่จ้องอิจฉาความรักของแม่อบอุ่นเสมอ ไม่ให้ลูกทุกอย่างจะไปให้ใครนี่นะคะภาพบรรยากาศน่ารักมากๆนะคะ แฟนคลับก็ว่าแบบนี้เนาะค่ะทำให้คนที่เรารักและรัก ทำให้คนที่เรารักและรักแบบไม่มีข้อแม้นี่แหละคือความสุขที่แท้จริง ใจดีกับเด็กมากนี่นะคะ น่ารักมากนะจ๊ะแม่แพรวขับขี่ปลอดภัยนะคะ เด็กๆสะดวกสบายมาก อบอุ่นมากจ้าทำเพื่อครอบครัวเก่งจริง ๆ ขอชื่นชมค่ะ นี่นะคะ ก็เก่งจริง ๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณแพรวพราวนะคะเฮ็ดเพื่อลูกได้ทุกอย่างนะคะเพราะว่าทางคุณแพรวพราวเนี่ยแทบจะแบบว่าทำงานหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็หาเวลามาหาลูกนะคะ ว่างก็คือต้องหาเวลามาให้ลูกนะคะ พี่น้องค่ะแล้วก็เก่งจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเธอเจอดราม่าเยอะมากๆทุกวันเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ คุณแพรวพราวนะคะ เจอดราม่าทุกๆวันนะคะ แต่ว่าเธอก็เป็นผู้หญิงแกร่งนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เก่งมากๆที่สามารถผ่านไปได้ไม่ได้สนใจนะคะคุณผู้ชมค่ะทางคุณแพรวพราวเองนะคะ ไม่ได้สนใจดราม่าหรืออะไรเลยนะคะ คือโฟกัสแต่ครอบครัวอย่างเดียวเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ก็คือสุดยอดจริง ๆนะคะสำหรับคุณแพรวพราวนะคะ เป็นหัวหน้าทีมที่ดีนะคะ เป็นหัวหน้าวงที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นแม่ที่ดีคนหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะสุดยอดจริง ๆ ค่ะสำหรับบอสแพรวนะคะคุณผู้ชม ส่วนวันนี้นะคะต้องไปติดตามกันนะคะ วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะขออนุญาตแทรกสักเล็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแสงทองสัญจรบุกบ้านพิธีกรออสซี่นะคะ นาริตาไลฟ์213 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ 23 มิถุนายนนี้นะคะ ณบ้านยางซองตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แสงทองสัญจรนะคะ คุณผู้ชมค่ะพิธีกรออสซี่นะคะ อยู่ที่บ้านพิธีกรออสซี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ 23 สามารถไปเจอได้นะคะ อยู่ที่อุดรธานีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กำลังใจบอสแพลวกันเยอะๆแล้วกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ